มืออะไร ขอดูมืออาชีพหน่อยครับ โอเค เมื่อมีมืออาชีพแล้ว ผมอยากรู้จังเลยนะครับว่า เดี๋ยวขอเสียงปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง ธุรกิจปันกัน เอาอีกครั้งหนึ่งธุรกิจปันกัน โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ไม่คาดคิดว่ามวลพลังมันจะถาโถมเช่นนี้ เราเคยเจอกันแต่ในซูม เห็น
สวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์ตั้มนะครับ ผมวางน้องตัวนี้ข้างหน้าก่อนนะครับ หลายคนเคยบอกว่าธุรกิจปันกันเป็นอย่างไร อันนี้นะครับน้องออมสินต้อนรับสู่บ้านของปันกันครอบครัวปันกันครับ ขอบคุณครับ
เย้เย้เย้เอาขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์บัณฑิตและอาจารย์ตั้มด้วยครับใครอยากรวยเสียงปรบมือดังๆหน่อยเร็ว ใครอยากเป็นเศรษฐีปรบมือดังๆหน่อยเร็ว เอาใครอยากเป็นเศรษฐี ใครอยากมีรถทัวร์
ถาโถมมานะฮะตั้งแต่ประตูเศรษฐีนะฮะเศรษฐีเลยจนเหลือ200คนขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านครับ ผมเห็นคนบางคนป้าเตือนบอกผมว่า ครั้งนี้มันหนักหนาสาหัสกับชีวิตของป้ามากเหมือนถูกรถบรรทุกมันทับด้วยตัวเลขแต่ป้าจะสู้ ผมเห็นคนบางคนนั่งเพ่งมองอยู่มือถือที่มีอยู่อันเดียวในชีวิต ตั้งแต่ 7:30 น.เพราะผู้ใหญ่บ้านโทรไปบอกต้องเข้าเดี๋ยวถูกจะ delete ออกนะครับเสร็จแล้วมองถึง 2 ทุ่มถูกไหมครับ เสร็จแล้วมือถือมันร้อนมากต้องวิ่งไปแช่ตู้ฟรีซ นะครับให้มันเย็นแล้วมาดูต่อ นะ ผมเห็นพี่น้องบางคนตำส้มตำไปด้วยแล้วเล่นบอร์ดเกมไปด้วยลูกค้า
มันเกิดขึ้นตั้งแต่ประตูเศรษฐีบาน12เราเริ่มเห็นว่าอ๋อเงินไหลเข้าเป็นแบบนี้เงินไหลออกเป็นแบบนี้คงเหลือแบบนี้ก็แสดงว่าที่มันทำได้จริงเลยนี่ว่าเราก็ลงมือบันทึกจนชำนาญมาลงมือปรับใช้ตั้งแต่ประตูเศรษฐี12เศรษฐี
จริงค่ะ เอามานั่งจดจริงๆไล่เรียงจริงๆเนี่ยราคาขายที่เราตั้งอยู่อ่ะมันใช่ไหมพอได้เรียนรู้แล้วเนี่ยเอามาใช้จริงๆอ่ะสำคัญก็คือมันป้องกัน แล้วเราเชื่อว่าเราจะเดินได้อย่างมั่นใจมั่นคงมากขึ้น เพราะว่าเรามีความรู้ด้านนี้มากขึ้น
พอเรามาเข้าโครงการปุ๊บเริ่มมีการจดอย่างจริงจังเราเริ่มสร้างบันทึกข้อมูลลงในไลน์กลุ่มพอครบวันหนึ่งปั๊บผมก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดไปลงแต่ละวันเราลงทุนไปกับอะไรบ้างเราคิดว่าเรามีรายได้เยอะกว่าเดือนที่แล้วอีกแต่ปรากฏว่าไอเดือนนี้ขาดทุนแต่เดือนที่แล้วรายได้น้อยกว่าแต่กำไรสิ่งที่เราได้ก็คือเราเห็นข้อมูลโดยรวมของธุรกิจเรา
พื้นที่บพทนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นะครับ นอกจากท่านดร.กิติสัจจพัฒนาขึ้นกล่าวเปิดงานครับผมเสียงปรบมือมา
ไปทุกงานตื่นเต้นทุกงานแต่งานนี้ตื่นเต้นเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าถ้าผมอยู่ข้างนอกแล้วได้ยินเสียงอย่างเงี้ยผมจะคิดว่า เป็นแชร์ลูกโซ่อะไรสักอย่าง ต้องเป็นแชร์ลูกโซ่แน่ๆเลยทุกคนมีเฮมีตบมือมีจังหวะเนี่ยใช่แน่ๆเขาทำอะไรกันอยู่ไม่มีใครเชื่อนะครับว่ามันเป็นเวทีวิชาการนะ ไม่มีใครเชื่อแล้วทุกท่านก็คงไม่เชื่อนะครับเห็นแววตานี่ไม่เชื่อครับขอเสียงตบมือให้กับสปอนเซอร์หลักเรานะฮะ ที่นั่งอยู่ข้างหน้าเนี่ยคือคนดูนโยบายนะฮะคนดูงบประมาณคนดูกองทุนนะครับเยอะแยะมากมายนะครับผม ไม่สามารถอธิบายได้หมดนะครับเพราะมากันเยอะนะฮะแต่จะเรียนทุกท่านว่าวันนี้เป็นเวทีแรกนะครับ ที่เราลดพิธีการ สานต่อการเรียนรู้ครับ นะครับเพราะเราอยากให้ทุกคนมาเรียนรู้ร่วมกันมาแลกเปลี่ยนและสร้างการเปลี่ยนแปลงจากตัวเองและคนรอบข้างตอนนั้นรับผิดชอบเรื่องแผนแม่บทเรื่องเศรษฐกิจฐานรากรู้ไหมครับเราเจอวิกฤตการณ์อะไรณตอนนั้นยังไม่มีโควิดนะฮะ อย่างแรกเราประมาณพยากรณ์ตัวเลขคนว่างงาน จาก disruptive technology หมายถึงว่าเทคโนโลยีใหม่ที่เข้ามาแล้วเขาไม่ต้องการพวกเราไปเป็นแรงงานแล้ว นะครับตอนนี้โรงงานใหญ่ๆโรงงานไก่โรงงานอะไรเขาใช้คน2คน นะครับ robot หมดเลย robot หมดเลยตอนนี้ AI เข้ามาใครไปสนามบินจะเห็นไม่มีคนเช็ดพื้นแล้ว นะครับเราประมาณการว่าถ้าเข้ามาเต็มรูปแบบเนี่ยจะมีคนว่างงานอยู่10 ล้านคน10 ล้านคนแล้ว10 ล้านคนจะไปทำอะไรล่ะยามาจ่ายค่าจ้างแรงงานเอาเงินของสามีไปซื้อของวัตถุดิบมาอยู่อย่างนี้ เราจึงเจอปรากฏการณ์ที่กู้เรียกร้อง รัฐต้องลงทุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำอยู่ที่ไหนเข้าไม่ถึงกู้มาแล้วเกิดอะไรขึ้นนี่ สิ่งที่เราอยู่ได้ด้วยกระแสเงินสด แต่เป็นหนี้สะสม เกิดปรากฏการณ์ขายได้ไหมขายได้ครับขายได้ค่ะขายดีครับขายดีค่ะกำไรอยู่ที่ไหน กำไรเท่าไหร่ ทำไมถึงตั้งราคาแบบนั้น อ๋อตั้งราคาแบบนั้นเพราะเจ้านั้นเขาตั้งไว้อย่างนี้ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นอย่างนี้นะใช่ไหมอ๋อเจ้านั้นเขาตั้งไว้อย่างนี้ นะครับบางทีรัฐมีการส่งเสริมสร้างเส้นทางท่องเที่ยวให้นักท่องเที่ยวลงไปซื้อของให้กับพี่น้องจำได้ไหมโอ้มีโครงการเยอะนะโอ้เอานักท่องเที่ยวไปซื้อ ถูกใจลดราคาให้เขาซะอย่างนั้น ถูกไหมโอ้เขาสั่งมาเยี่ยมเยือนเรานะครับการที่นักท่องเที่ยวไปซื้อกับเราต้นทางเลยเนี่ยแสดงว่ามันไม่มีตัวกลาง ไม่มีตัวกลาง แสดงว่าจริงๆราคามันต้องเพิ่มขึ้นจากราคาเดิม ถูกไหม อันนี้เป็นคิดแบบ ธรรมดาเลยนะปกติของธุรกิจนะแต่ของเราทำยังไง ลดราคาถูกใจโอ้โหสั่งมาเยี่ยมเอาราคาพิเศษไปขาดทุนก็ไปอีก อย่างเงี้ยเป็นต้นโอ้อันนี้อันดับแรกเลยนะ อะไรอีก ผลิตภัณฑ์ทำอย่างนี้พอทำกันมาสักพักเริ่มมีคำถามขายได้ไหม ขายไม่ได้ ขายไม่ได้เพราะฉะนั้นทำยังไง ไปดูตลาดสำรวจตลาดสำรวจผู้บริโภคสำรวจไปสำรวจมาถึงมาเชิญพาพวกเราไปช่วยกันขาย นะตลาดนู่นตลาดนี่พอจบโครงการเป็นไง หน้าเหี่ยวอยู่ที่บ้านเมื่อไหร่รัฐบาลจะมีการส่งเสริมตลาดนู่นมาอีกเราจะได้ขายได้บ้างอย่างนี้เพราะฉะนั้นย้อนกลับมาว่าแล้วตัวเราล่ะรู้อะไรบ้าง รู้อะไรบ้าง คำตอบคือ ไม่รู้อะไรเลย ย้อนกลับไปเบสิกเลยนะย้อนกลับไปพื้นฐานเลยนะไม่รู้อะไรเลยส่วนที่สำคัญที่สุดที่เราไม่รู้เลย คือสภาพคล่องทางธุรกิจของเราเอง ภาษาวิชาการเขาเรียก financial literacy ความเฉลียวฉลาดทางด้านการเงิน ซึ่งในต่างประเทศนะครับสอนเรื่องนี้ตั้งแต่ประถม บ้านเราเคยสอนไหม ไม่เคยมีใครในที่นี้ยกมือแบบภาคภูมิใจได้ไหมว่าจดบัญชีเลยตัวเองยังโง่เลย เพราะความไม่รู้ เพราะความไม่รู้ไงแล้วเราจะทำอย่างไรให้ไอ้ความไม่รู้มันเกิดเป็นความรู้ เรื่องนี้เราเรียกว่างานวิจัย แต่เป็นวิจัยแบบใหม่ไม่ใช่วิจัยมาพ่อพ่อแม่แม่มาเขียนปปสเขียนโครงร่างให้ผมสิไม่ใช่ แต่เอาข้อมูลมากางมีโค้ชให้ สิ่งที่สำคัญที่สุดนะสองส่วนที่เป็น Key Success คือปัจจัยแห่งความสำเร็จของพวกเรานะถ้าถอดออกมาหนึ่งคือเรามีการใช้ข้อมูลของเราเอง เราเป็นเจ้าของข้อมูลเราวิเคราะห์ให้เห็นข้อมูลอย่างลึกสองเรามีใครครับโค้ช เรามีเพื่อน ถูกไหมเรามีกระจกสองทางเฉพาะเราเองคิดออกไหมฮะไม่มีทาง ตอนที่เราเจอภาวะวิกฤตนี่เรา เริ่มจมลึกแล้วนะ จมลึกรู้ไหมถ้ามี งบประมาณนโยบายภาครัฐมาอีกเนี่ยไม่ใช่คนเข้ามาช่วยนะเขาคือคนเข้ามาซ้ำ เพราะจะทำให้คุณได้เงินง่าย เงินที่ไปคุณก็จะเอาไปสร้าง หนี้ เพราะฉะนั้นกระบวนการวิจัยที่เราสร้างปัญญาให้ทุกคนเนี่ยคือเรื่องนี้ วันนี้นะฮะ ผมย้ำทุกคนนะ ให้ทุกคนแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้ได้มากที่สุด แล้วผมขอร้องทุกคนเลยขอร้องทุกคนนะครับสองเรื่อง ขอร้องทุกคนสองเรื่องเรื่องแรกนะครับขออนุญาตฝากคำว่างานวิจัยอยู่ในอ้อมอกทุกท่าน นะครับทุกท่านไม่ต้องบอกหรอกว่าผมเป็นคนให้ทุน อย่างที่บอกจริงๆเรามี unit of ก็คือมีหน่วยนับของเราเนี่ยเราต้องการสร้างแบบเนี้ยพ่อพ่อแม่แม่เนี่ย2 ล้านคน2 ล้านคน แต่ด้วยกำลังของเราเนี่ยเราทำได้ปีละประมาณ500เพราะฉะนั้นจึงต้องอาศัยภาคีที่นั่งอยู่ข้างหน้าไปขยายผลเชิงนโยบายอันนี้เรื่องแรกเรื่องที่สองเนี่ยที่พวกเราเรียกว่าธุรกิจปันกันเนี่ย พวกเราไม่อยากให้พี่แม่แม่พ่อพ่อเติบโตแล้วไปเดียว เติบโตแล้วครัวเรือนเรารวยอยู่คนเดียว เติบโตแล้วเรารอดอยู่คนเดียวกลุ่มเดียว เราอยากให้คุณเติบโตแล้วคุณเอาคนรอบข้างชุมชนรอบข้างเติบโตโดยใช้ทรัพยากรในพื้นที่แล้วย้อนกลับไปอนุรักษ์ กลับไปสร้างสำนึกท้องถิ่นให้กับคนรุ่นใหม่ให้กับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ใช้ไปแล้วหมดใช้ไปแล้วหมดเสื่อมโทรมไปทุกวันแบบพืชเศรษฐกิจทั่วไป ฝากไว้ด้วยครับขอบพระคุณมากครับ
เสียงปรบมือจับ โอเค น่ารักมากเลยอ่ะเอาแหละช่วงเวลาต่อไปครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งช่วงนะครับที่มีความสำคัญเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วนะครับผมทุกครั้งที่เราจัดโครงการขึ้นมาหรือโครงการอื่นๆฮะเราจะต้องมีการมอบโล่ครับมอบสุดยอดครับและนี่คือคว้าผู้ที่คว้ารางวัลนี้ไปครับไม่ธรรมดาจริงฮะ ไม่ได้ได้กันได้ง่ายๆไม่มีฟลุกครับ ทุกอย่างครับเกิดจากความสามารถล้วนๆครับโอ้โหเอาละฮะ165ผู้ที่คว้ารางวัลนี้ไปครับได้แก่ ยินดีด้วยครับกับคุณจิรายุนัทอัจฉริยะขจรครับวันมอไทยครับช็อกโกแลตครับจากนครศรีธรรมราชครับมาจากทางใต้ครับมาเลยครับโอ้โห รับโล่รางวัลเกียรติยศนี้ครับจากท่านดรได้เลยครับโอ้โหเอาละฮะ นี่คือ คุณอากฤษสิสิอังกูลอากิจฟาร์มคุณตติยะอัครวณิชตระกูลศูนย์โอท็อปหัวหินร้านหนูจวบคุณภาวลินน้อยใจบุญบริษัทหวานละริมจำกัดครับคุณดำรงกรีนฟาร์มจำกัดจังหวัด อุตรดิตถ์ครับผม อิตรดุษอุตรดิตถ์นี่โอ้โห